สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้าน B.B Battery นะครับ แบตหมดส่งด่วนเหมือนเดิมนะครับผม
มีลูกค้านะครับเข้ามาที่ร้าน B.B Battery นะครับผม งงละสิว่ารถอะไรนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ ไตรตันนะครับรถบ้านเลยนะครับรถบ้านเลยนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูรอบนอกก่อน นะครับลูกค้าเนี่ย เข้ามาปรึกษานะครับเรื่องนะครับการใช้ไฟในตัวรถนะครับผมนะครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปัญหาของลูกค้าเนี่ยคือว่า ทำยังไงนะครับ ให้แบตเตอรี่มันใช้ได้นานนะครับผมเพราะว่าลูกค้ามีเครื่องชาร์จอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้มันใช้ได้นานกว่าเดิมนะครับก็เลยเข้ามาปรึกษาที่ B.B Battery นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่า ทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคครับเราเข้ามาอยู่ด้านในตัวรถแล้วนะครับนี่ครับเฮียบัสมานั่งทำอะไรอยู่ในนี้ครับเนี่ย
นั่งตากแอร์ครับ อันนี้
<laughs> ครับ
เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านที่ลูกค้าใช้ทำเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่
รถนะ
ตรงนี้เป็นแอร์ ตรงนี้เป็นแอร์ DC นะ รับไฟจากอินเวอร์เตอร์ ไปรับไฟจากแบตเตอรี่คู่นี้ นะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด 250 แอมป์ 2 ลูก
แต่ตัวนี้ไม่รู้
แอร์นะรับไฟโดยตรง
4N16
คราวนี้
ตัวนี้มัน
ปัญหาที่ลูกค้าเข้ามาเมื่อกี้ไอ้ต้นได้เกริ่นนำไปแล้วใช่ไหม
เป็นเครื่องตัวใหม่
ครับผม
นะครับปัญหาก็คือว่า
เครื่องเก่า
แบตเตอรี่ 2 ลูกนี้นะครับ
ตัวนี้เป็น 4V ไหม
เวลามันจ่ายไฟให้ระบบอินเวอร์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็น
เตอร์หรือแอร์เนี่ย
เครื่อง 4N16 แล้วเป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว
มันจ่ายไฟได้
ใหม่แล้ว
ใช่
ไม่นานมากแล้วมันก็จะอ่
เพราะว่าผมใช้ปาเจโร่อยู่เป็นเครื่อง 4N15
อนแล้วพอชาร์จเนี่ยชาร์จเข้าด้วย 2 เครื่องนี้นะครับ
เพราะว่ามันปรับปรุง
มันชาร์จเข้าค่อนข้างช้า
มาแล้ว
นะครับ
ตัวมันจะชอบ
คราวนี้ผมก็เลยมาตรวจสอบว่า
ใช่
มันชาร์จเข้ากี่แอมป์นะครับโจทย์คือลูกค้าบอกว่าทำไงก็ได้อยากให้มันชาร์จแบตเตอรี่2ลูกนี้เข้าไวๆ
แล้วมัน
โอเคไหม
ต้นมันไม่ค่อยมีมันมีปลาย
นี่ ตอนนี้เครื่องชาร์จทำงานอยู่นะ
แช่ไง105 106
ทำงานอยู่
คนไม่ไหลมันยกมาหน่อยนึง
นะครับ เราก็มาเช็คกระแสที่มันวิ่งเข้า นะครับ การชาร์จของเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับมันก็จะวนลูปเป็นเงี้ยประมาณ3แอมป์ ตอนนี้ชาร์จเข้าประมาณ3แอมป์นะครับทุกคน
อ๋อจะไม่ให้
ตัวนี้2แอมป์
รถเกียร์
นะครับ
อ๋อ
เราก็จะมาแก้โจทย์ว่าทำยังไงให้มันชาร์จได้แรงกว่าเดิมเพราะว่า
ถูกต้องแล้วเฮีย
แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ
ใช่ใช่
มันชาร์จได้2ลักษณะก็คือ1ก็คือชาร์จแบบปกติ2ก็คือชาร์จแบบเร็วนะครับคราวนี้ ชาร์จแบบปกตินะครับเงื่อนไขมีอยู่ว่าเราจะชาร์จด้วยกระแสนะครับที่ 10% ของค่าความจุของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าชาร์จแบบเร็วก็คือ 50% ของความจุของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับแต่ในที่นี้เราไม่แนะนำให้ชาร์จแบบเร็วเพราะว่าแบบเร็วข้อดีคือชาร์จเต็มเร็วข้อเสียคือแบตเตอรี่เสื่อมไวเพราะฉะนั้นผมจะชาร์จแบบปกติก็คือที่ 10% เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ250 แอมป์ นี่ชัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น 10% ของ250 แอมป์มันก็คือ 25 แอมป์แบตเตอรี่เนี่ยสามารถรับกระแสไฟนะครับในการชาร์จแบบปกติเนี่ยได้ 25 แอมป์แต่ว่าเครื่องเนี้ยมันทำมาได้แค่ 3 แอมป์ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ ลูกค้าเจอปัญหาว่าแบตเตอรี่ 2 ลูกเนี่ยมันเต็มช้านะครับ เราก็เลยจะมาแก้โจทย์ให้ลูกค้าว่า ทำยังไงถึงจะชาร์จเข้าได้เร็ว เราก็ต้องเพิ่มตัวเครื่องชาร์จ โอเคครับ ก็กลับมาที่การแก้โจทย์นะครับ ก็คือทำยังไงให้ แบตเตอรี่ 2 ลูกเนี่ยนะครับ 12 โวลต์ 250 แอมป์เนี่ยชาร์จไฟให้เต็มเร็วกว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วเครื่องชาร์จเครื่องเดิมเนี่ยมันชาร์จได้ 7 แอมป์โดยประมาณนะครับ คราวนี้อย่างที่อธิบายไปก็คือความสามารถของแบตเตอรี่ตัวนี้รับได้สูงสุดที่การชาร์จแบบปกติก็คือ 10%ของค่าความจุนั่นก็คือ 25 แอมป์นะครับ ผมก็เลยนำเสนอเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องชาร์จแบบอัตโนมัตินะครับ 24 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่าถ้าทำการต่อ ให้มันทำการชาร์จแบตเตอรี่แล้วเนี่ยมันจะทำการชาร์จได้กี่แอมป์นะครับ เสียบปลั๊ก โอเค แล้วก็ สายนะครับ เราก็ไปหนีบที่แบตเตอรี่ แล้ว หนีบเข้าไป จากนั้นเปิดเครื่องได้เลยครับได้ เด้งนะ ตึ้ง แอมมิเตอร์ขึ้นแล้ว ทุกอย่างตั้งไว้หมดแล้ว ตอนนี้เครื่องทำการชาร์จแบตเตอรี่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คดู กระแสที่มันวิ่งเข้าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ ปึ๊บ เป็นไงทุกคนเห็นยัง เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ 24 แอมป์ นะครับ 24 แอมป์ นี่เลย นะครับถ้าอย่างนี้แล้วก็จะทำให้ แบตเตอรี่เนี่ยเต็มเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โจทย์นี้ก็นำเสนอลูกค้าไปแล้วลูกค้าบอกว่า จัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางช่างเบิ้มนะครับทำการเดินสายไฟก็เก็บงานให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง
ครับ